ตำนานมวยไทยอีกคนที่นำมวยไทยไปบุกเบิกณประเทศฝรั่งเศสจนกลายเป็นเจ้าของค่ายมวยไทยและเป็นที่ยอมรับของชาวฝรั่งเศสถึงขั้นได้ฉายาที่นั่นว่าคิงคลองศักดิ์เขาคนนั้นคือคลองศักดิ์ศักดิ์เกษมยอดมวยไทยจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นคลองศักดิ์ผ่านการชกกับยอดมวยไทยมาแล้วมากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นสามารถพยัคฆ์อรุณสกัดพรทวีดีเซลน้อยชอธนสุการวันผลิตสิทธิ์คูหมายและอีกมากมายหลายท่านสำหรับไฟที่ทำให้ชื่อเสียงของคลองศักดิ์โด่งดังไปทั่วโลกจนเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติก็คือการแบกน้ำหนักมหาศาลเอาชนะคะแนนร็อบกามันนักชกพันโหดเจ้าของฉายา Mister Low Kick ผู้ที่สามารถปราบยอดมวยไทยมาแล้วมากมายในช่วงที่ไปเผยแพร่มวยไทยที่ประเทศฝรั่งเศสใหม่ๆคลองศักดิ์ถูกท้าทายและท้าประลองจากการต่อสู้เกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกติกาไหนและการชกกี่ยกเขาก็สู้หมดทุกอย่างแต่ก็ไม่เคยพ่ายแพ้แก่นักชกชาวต่างชาติแม้แต่คนเดียวคราวนี้คลองศักดิ์ถูกท้าทายจากยอดมวยพันอึดเจ้าของดับเบิลแชมป์ Kickboxing แชมป์โลก Kickboxing สิบสองสมัยขวัญใจชาวมุสลิมผู้มีนามว่ามุตตาฟาเล็กเซมนักชกผู้ยิ่งใหญ่ชาวเยอรมันเชื้อสายโมร็อกโกผู้มีฉายาว่า Tiger of the Ring ซึ่งการชกในครั้งนั้นเล็กเซมท้าชกถึงสิบสองยกการชกเกิดขึ้นที่ประเทศโมร็อกโกเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน
Aérien
เอาก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชม
absolument exceptionnel, mais est-ce que ça sera suffisant ce soir
โอ้โห ศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วเอา
face à Krongsak?
คิกบ็อกซิ่งมวยไทย
Je vous donne son palmarès, cent quatre-vingt-une victoires,
เอาแต่กติกาห้ามเข่าและก็ห้าม
quatorze défaites, deux nuls,
ศอก ตาม สไตล์ของ
cinquante K O.
Kickboxing มาดูครับขึ้นมาก็ชกกันเลย
Voilà l'hélicoptère.
เอายกแรกว่าจังไหนเป็นยังไงยกแรกเอาระหว่างเสือเฒ่ากับสิงห์หนุ่มเสือเฒ่าสิงห์
Certainement le premier problème pour Krongsak.
หนุ่มแล้วจ้วงไปแล้วทีหนึ่งจ้วงไปแล้วโอ้โหเอาไล่เลยวันต่อไป
Il thaïlandaise.
เอาคลิปนี้มีการตัดต่อนะครับเนาะตัดต่อจาก
Statique.
สิบสองยก
Il faut maintenant qu'il parte à la poursuite de l'Allemand.
ให้สั้นลง เอา
Et ça, c'est fait.
วื้อมัดหัวมาแล้วเล็กเซมเล็กเซม
Avec Mousti Laksem, on a vu
ต้องขอออกตัวว่าคลองศักดิ์เลยช่วงสุดยอดมาแล้ว
cette situation de chaos précédemment,
เอาช่วงใกล้เกษียณแต่ว่าหัวใจเต็ม
où il euh,
ล้านหัวใจเต็มล้านว่ายังไง
un fabuleux coup de retourné Curtis, le Hollandais.
เอาถ้าชกที่ไทยก็ไม่สามารถสู้นักชกรุ่นใหม่
Témoin d'explication et d'information de anglaise d'ailleurs.
ได้นะครับ เนาะเอาวัยสามสิบสอง
Non, mais au, au, au moins il y a dialogue.
เอา สามสิบสองกับยี่สิบสามเอาเตะซ้ายนั่นแหละเอาคลองศักดิ์เตะขาแล้วโอ้ยเดียงแล้วเตะขาเอาว่าจังไง
Thaïlandais.
ต้องถนอมร่างกายไว้พละกำลังไว้มันเถอะเอาเตะขาน่ะเอาต่อยมัดเตะขาโอ้โห พอไอ้เมย เอาไว้ขนาดนี้ชกได้ขนาดนี้ จะธรรมดาเรือเอานักชกจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
Toute autre tournure, c'est évident, la ligne de la soirée, et donc il va falloir
นั่นแหละ เอา จระเข้ฟาดหางเอาโอ้ยโอ้ยถึงเตะกลางหลังนี่พอไอ้แม่เอา
changer coup de pied retourné
เอาว่าเป็นสำออย ทีนั่น
de l'Allemand, et puis Lorsqu'il est tombé,
โอ้ย
Krongsak a fait une faute, il a suivi il l'a frappé
เอาพี่ เลี้ยงขึ้นมาสิว้ายมันเตะเขานี่วังหันเพิ่นว่าเอา โอ้มาบิดเราเอาเราเอาเป็นตะสั่งแต่ควร ว่ายังไง
Sur le dos,
ลูกตามน้ำเอานับเอา
relève quand même, mais qui souffre
<laughs> ถึกนับแหละพี่น้อง
pied dans le dos,
<laughs> เอาวัยยี่สิบสามปีกำลังหนุ่มแน่นนะครับเนาะกำลังฮึกเหิม
alors qu'il était à terre.
เอาเจอกับสามสิบสอง
Verbal de l'arbitre, et ça repart.
เอาครองศักดิ์ศักดิ์เกษมสู้ทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับกติกาไหนก็สู้เอาแต่ไม่เคยพ่ายแพ้นักชกต่างชาตินั่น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 เห็นว่านั่นเอาติดเสียงแล้วกันยังซ้ำอยู่เป็นตะสั่งแต่ที่นี่ เออ ว้ายชกกันดีๆวันทอพายอยู่ในกติกาวันทอว้าย
Et oui, et là c'était très très net, alors que Krongsak était
เข้าใจว่า เอากรรมการเตือนทั้งคู่นะครับ เนาะเอา
empalé dans les cordes, et bien
เมื่อกี้ไม่ โดนตัดคะแนน
Laksem est venu frapper derrière.
ต่างฝ่ายต่างไม่โดนตัดคะแนนเอาแต่ว่า จังไดคล่องซักนะ
Tout cela met de la tension dans le match.
ยกไดโนเนี่ยเอาตัดมารวมกันนะครับเนาะทั้งสิบสองยก
Si les deux hommes continuent à faire, euh, je dirais presque n'importe quoi,
ต้องกำลังดีอีหลีด้วยครับเนี่ยเอาเอาถือเหยียบซ้ำอะไรที่นี่เอาเสียหลักล่ม
de
เอา ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
Voilà, une
ลองเบิ่งเสร็จแล้ว กับครองศักดิ์นะเอายอดมวยไทยนะโคตรมวยไทยนะ ผ่านมาหมดนะครับดีเซลน้อยชอธนสุการสามารถพยัคฆ์อรุณ เอาชนะสกัดพรทวีถึงสามครั้งนะจะธรรมดาหรือเอาว่าจากไหนจ้วงมาแล้วจ้วงมัดแล้วเอา จ้วงมัดโอ้ย เขาไม่ให้เข่าไม่ให้ศอกนะอาวุธที่ถนัดของครองศักดิ์ก็คือลูกศอกนะครับเนาะ ได้แต่เตะกับหมัดโอ้ย spin kick เอาแลนนี้แล้วเอาเตะขาหนึ่งครั้งเอาเสียหลักอีกหนึ่งครั้งวันต่อเอาครองศักดิ์เอาลุกขึ้นมา ว่ายังไง
Et ovationné par le public, cette série de coups de pied. Et c'est ça qui doit montrer encore plus Mousti Laksem.
เป็น ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับเนาะเอา อยากชกกับมวยไทยแต่ห้าม ศอกและห้าม
C'est ici que réside en fait
เข่าวันนี้ไหมเอา มา
toute sa puissance.
เอาจ้วงมันโอ้โห โดนใบหน้าเต็มๆครับจระเข้ฟาดหาง บ้าน เฮา
Coup de pied circulaire
ถ้าเขาก็เรียกว่า spin kick spin high kick นั่นแหละ
avec le talon qui arrive à la fin.
เอา
Voilà, les belles images pour le moment.
ลองเบิ้ง กันแหละ
C'est l'Allemand qui nous les montre.
ลองดูเอา
Ah, il se prépare encore.
เอาคลองศักดิ์สภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมนะครับเนาะต้องทำใจเตะซ้ายต้อยซ้ายนะเอาต้อยซ้ายนะโอ้ยเขาดังโนโนเขาดังโนโนว่าแต่ดังคือโนแค่เอาเขาดังวะ
Thaïlandais, c'est évident.
เอาจ้วงอีกแล้วนะคลองศักดิ์ เอา
Et il y a plus de créativité chez l'Allemand aujourd'hui.
จะธรรมดาหรือจะธรรมดาหรือไม่เคยพ่ายแพ้ต่างชาติเตะโอ้โหปาดเตะฟุตบอลพี่น้องดังแปะเลยว่างัน
Chez l'Allemand.
เอาเข้าเต็มเต็มหน้าท้องอะไรโอ้ยดังไปฮอดอุดรธานี เอาโดดจ้วงมัดครั้งหนึ่งเอาแล็กเซมแล็กเซมต่อยขวาเอาแลกกันดูเดือดแล้วเอา
Plutôt fragile.
คลองศักดิ์ว่าจังไหนไม่มีหมดเอา
Coup de poing retourné qui n'est pas du tout
สภาพร่างกายดีนะครับเนาะ ว่าจังไหน กรรมการเปลี่ยนยังที่นี่
les règlements du kickboxing, tout du moins en France, car chaque pays possède aussi
หืม จะว่าเปลี่ยนยังดอก เอา เตะซ้ายนะเอา
ses petites spécificités.
เตะขาต่อยหมัดนะจะธรรมดาหรือเอาคลองศักดิ์เอาจ้วงมัดแล้ว
Les fédérations pieds-poings
ลองเบิ่งกันแหละ
au moins harmonisées à ce
Kickboxing ว่าใส่อันกางเกงใส่ชุดมวยไทย
Dangereuse
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่สปอนเซอร์นะครับเนาะ สปอนเซอร์เป็นคนจัดหาให้นะนักมวยไม่มีสิทธิ์เอาจ้วงมัดขวาขึ้นเอาวาจังไหนวาจังไหนโอ้ยแลกมัดกันแล้วพี่น้อง เอา ยกที่เท่าไรไม่มี ขึ้น
Vous avez entendu un
ไม่ขึ้นให้ดู
Ça s'adressait à Krongsak, le Thaïlandais.
เอาถีบใส่นะข้างโอ้โห
Qui fait des remarques
ระวังระวังเนี่ยลูกนี่ลูกนี่เป็นตะย่าน เก่งนะครับนี่ไอ้รักเซมนี่ไม่ใช่ธรรมดานี่เนี่ยโอ้โหสุดยอดเอาเจออีกแล้วลูกตามน้ำ เอาสำออยอีกแล้วบ่
Faut dire en tous les cas
เออเอา เอาภาพตัดมาเอาเจ้าละแขฟังเอาแลนไล่แลนไล่เอาเตะเอาลองมึงเสร็จแล้ว นักชกรุ่นอานักชกรุ่นอาเอา <laughs> ท้าใครไม่ท้ามาท้านักมวยไทยเอาเตะบ่ถึกเอาเตะก็โอ้ยแอละแน่เราถึกหลังมากัน ดังเพี้ยเลยพี่น้องเอา เอาโอ้โห หลบท่านครับโอ้โห ลูกเตะก็สวยลูกหลบก็สวยเอาถีบมาว่าจังไดโอ้ยผากบ่ท่านไว้พวด เอาเอาเอายกเก้าแล้วสิครับเอายกเก้าแล้วโอ้โหโอ้เจอมัดแล้วพี่น้องว่าจังไดโดนมัดแล้วเอา one two three four five six seven เอานับถึงแปดนะครับเนาะเอายกที่เก้าแล้วโอ้โห เอาคลิปนี้ก็ตัดมาสำนีเนาะครับเนาะเอาว่ายังไงคลองสักคลองสักเตะขาโอ้โหไม่มีหมดครับไม่มีหมดเอายกเก้าแล้วเอาเจอมัดแล้วลงไปแล้วพี่น้องเอานับอีก one two three four five six เอานับพอดหกก็ตัดมาอีกละ เอา
Il y a cinq ans, il
ยกใดนี่ยกสุดท้ายทีเอาจ้วงมัดขวามาโอ้โหหลังจากต่อสู้กันมาสิบสองยกแล้วครับเนาะไม่มีหมดโอ้โห เนี่ยขนาดอายุมากนะครับเนาะ ครองศักดิ์ศักดิ์เกษมเลือดนักสู้ ต่อยมาหมดทั้งมวยปล้ำทั้ง Kickboxing เอาจ้วงมัดแล้วจ้วงมัดแล้วจ้วงมัดแล้วเอา
Se sont éprouvés. Krongsak n'a pas été
ทั้ง Kickboxing ทั้งมวยปล้ำนั่นเห็นไหมอ้าว
de sa réputation.
เอานี่ยกสุดท้ายจ้วงมัดเอาเอาเตะดักเตะดักโอ้โหแลนนี้แหละครับถึงเตะดักโอ้ยเตะเข้ากระนนดักแล้วเอาว่าจังไง เอาโอ้ โอ้ย เอาไม่มีหมดนะครับเนาะมวยไทยเอาจระเข้สิเอาจระเข้พาราเจอจ้วงกันอะ
Il a failli
เจอมัดนั่นแล้วเจอมันเอาแลนนี้แล้วย่านแล้วย่านแล้วเอา
Failli suivre
เอา เอาเตะเข้าบักแอลเอา ว่าจังไดยกไดล่ะนี่ยกโอ้ยไงเงือแล้วพี่น้องโอ้ยเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยตีข้างตีแน่ เอาเลือดดังแดงจึ้งครึ่งแล้วปะนี่เอาว่ายังไงจ้วงมัดซ้ายโอ้ยเมิดยกสิบสอง เอาเสียหลักล้มเนาะครับเนาะโอ้ย ลองเบิ่งเสร็จแล้วเอาสิบสองยกนะ
Décision pas si
เอาถ้าบ่เสือขึ้นไปตีเองมั้งนะแล้วไวขนาดนี้นะ ไวขนาดคลองสักเนี่ย
Qui avait
เนี่ยลูกเนี่ยโอ้ย
par une pile
เจอจระเข้ฟาดหางครับกกหูนะครับแต่ไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่าสะบัดหน้าทัน
Maintenant va mieux.
เนี่ย ฝรั่งกับตัดมาตรภาพซาดิฮะ
Parle de Marseille.
ตัดตภาพซาเนี่ย
Vous allez voir dans Jour de foot Tout à l'heure, mais je peux vous dire simplement, parce qu'il n'y a pas de raison, vous êtes avec nous, que vous n'ayez pas un petit privilège, je vais vous donner une petite info.
มวยไทย ถึกจระเข้ ฟาดหางแหละ เอา ว่า ยังไง เนี่ย
L'écart entre P S G et Marseille n'est plus le même
เนี่ย ได้ซ้ำนี่ละ
ce soir
แต่ถ้าซ้ำลูกตัดมานี่ละ
après le ma- après les matchs qu'il l'était avant.
เอา
Voilà, débrouillez-vous avec ça.
เนี่ยลูก spin kick เนี่ยอีกลูกนึงเนี่ย
Pas une grosse info. Hein.
ถือเตะกระโน้นดัก แหละ
Pas une grosse info, parce que ça ne veut pas dire du tout
<laughs> โดด โดดเตะเขาละเมื่อนลมนะโอ้จะทำอะไร
le résultat.
เอาดูภาพซ่าเนาะครับเนาะเอาเนี่ยวื้อมัดมาเนี่ย
S'économise beaucoup, Krongsak. Se souvient du dernier match face à Nikiema, que nous avions d'ailleurs retransmis en direct sur Canal, et où au bout des cinq
เอา ช่วงนั้นก็อายุมาก
il était
อายุหลายเนาะ
épuisé.
ชกได้แค่นี้ก็คือสุดยอด นะ
Ah oui, ça, effectivement, on peut frapper derrière la tête.
สภาพร่างกาย
C'est ce qu'il a fait avec ce genre de coup.
อายุวัยนี้โอ้โหสีธรรมดาเอาเนี่ยเตะดักกันแล้วเอาเอละแน่ค่าเสียกกันละสีธรรมดาเลยเอานั่นเอาเตะซ้ำอีกเที่ยนึง เนี่ย โอ้ยหลบท่านนะ สิวปิดนะ ว้ายเสร็จเข้าไปตีเองกับ ข้างกับไตง่ายมองแล้ว ที่ธรรมดาที เนี่ย ระดับโคตรมวยนะ ขนาดสังขารขนาดนี้แล้ววัยขนาดนี้แล้วเนี่ย ชกสิบสองยกได้สบายเนี่ยมัดดักแล้วโอ้โห เขาเต็มกระโน้นดังเลยพี่น้อง สมนังหนามั้งเนี่ยดังโนโน่ เอาว่ายังไงภาพซ่าขึ้นหลายแต่ เนอะ เอาต่อยบ่ถือเอาเนี่ยแลกมัดกันเนี่ยแลกมัดกันเนี่ย ลูกใดลูกใด นี่ ฮ่า <laughs> เข้าขางดังเต็มเต็มละสิธรรมดาบ่เนี่ยเอา เลียดดังแตกวะ
Des directs du gauche, très très classique.
เลียดดังแตก บ่ฮ่า โอ้จะธรรมดาเลยเนี่ย โอ้ กล้องซัก
Voilà, et c'est ce coup-là que Petit Louis est en train de lui demander de donner, c'est-à-dire de donner le direct du gauche.
<laughs> เอาเอา สุดยอดนัก สู้ชกทุกรูปแบบนะครับเนาะเอา
Juste défendu, et ce n'est pas l'Allemand qui avait le bras levé,
กรรมการ ก็ชูมือให้ครองศักดิ์ณธีรวงศ์หรือครอง
mais Krongsak, Krongsak, le Thaïlandais, qui a donc conservé son titre de champion du monde
ศักดิ์โบราณรัตน์ หรือ ครองศักดิ์ศักดิ์เกษมนะครับเอาสมัยหลายไข่
des poids moyens.
เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสวยหรู
Que
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะก็ต้องขอสวัสดีอีกสักครั้งหนึ่งเอาสำหรับมวยคู่ต่อไปนี้สิเป็นการชกกันระหว่าง โรเล็กแก่นนรสิงห์นะครับเนาะน้องชายของโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์นักชกจากจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละ เอาในคราวครั้งกันนั้นจะได้พบกับอุสมานเยสกินนะครับเนาะนักชกจากเบลเยียมสำหรับการชกครั้งนั้นเกิดขึ้นที่ไอร์แลนด์เหนือนะครับเป็นการชิงแชมป์โลกมวยไทยเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หก หก ว้ายในการตีกันเมื่อนี้ให้พวกเจ้าตีกันด้วยความสงบสุข อย่าทะเลาะวิวาทกัน เข้าใจเนาะเอา <laughs> เอา โลเล็กไปจับหัวเขาเขาตีมือปอกบัดนึง นี่แหละครับเขาเรียกว่าเลนคองอะไรโอ้ยก่อนชกเนี่ยต้องจับหัวคู่ชกก่อนนั่นแหละ เอาว่าจังไดยกแรกนะโอ้โรเล็กแก่นนรสิงห์นะครับเนาะน้องชายของโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์นั่นแหละ อ่าซึ่งก็เป็นยอดมวยไทยชาวขอนแก่นนั่นแหละ
Das härteste Boxen, das ich kenne.
สำหรับคู่ชกอุสมาน ยิชกินนะครับ เป็น ชาวเบลเยียม
Da in anderen Variationen
เอาการชกคนนี้เกิดอยู่พุ่นละครับไอร์แลนด์เหนือ
kommen andere Kampfsportarten mit rein, die
เอายกแรกที่ เอาคือไก่แท้
auch einen Teil von
มาสิเห็นมาสิภาคถือ เอากล้องค่อยๆซูมเข้ามาแล้ว
Ring beziehungsweise
เอาสำหรับอันอุสมานยึดกินนี่เป็นมวยเจ้า
Karate und Jiu-Jitsu
อารมณ์ดีครับนี่ว้าย
implizieren, mit anwenden. Das ist beim
เป็นมวยเจ้าอารมณ์ ให้ง่ายล่ะไผรอบ่ได้เด้
Thai-Boxen, beim richtigen Muay Thai-Boxen eben nicht der Fall.
เอาเตะขา บางหุ่นแล้วก็ส่งเป็นจ้อยๆจังในบุโรเล็ก แต่ว่าเตะหนักดิครับเนี่ยว้าย เตะสร้างตายมาหลายตัวแหละ เตะบ่ตายตะยุ่งซะแล้วเอาเตะซ้ายเห็นว่าโอ้ยลีลาการเตะคล้ายๆโรเบิร์ตแกนนอรสิงห์ ว่าจังไดอัน ยึดกิน ยึดกินเอาเตะขา เอา ยกแรกกำลังแลกเตะกันปะปลายนะครับเนาะอาวุธยังไม่รุนแรงเท่าที่ควร โอ้ยปวดโอ้ยหน้าแข้งประสานกัน นี่พออีแม่
Die beiden gehen gleich richtig zur Sache.
ดัง โป๊กหลด
Wird nicht lange gefackelt.
ดังไปฮอดไซบุ เอา เนี่ย เตะซ้ายติเฮ้อเจอมัดแล้วเฮ้อเฮ้อ เจอมัดว่าวังหันก็จังส่งวูบบัดนึงไอ้โล่เล็ก ฮะ เอาเตะซ้ายติดแขนน่ะแหละเอาโอ้โหจ้วง มัดคืนแล้วยึดกินโอ้โหเตะ
Auf den Rechtsaufschlag, also mit der rechten Hand als Führungshand.
ซ้ายเข้าบักเอล
Und hier wechselt
ที่ธรรมดาที่มวยไทยกันนะครับยึดกินเนี่ยเอาเบื้องนี่แหละโอ้หัวเป็นเดินเดิน
Jigin.
บุ้ยกรรมการคือซ่อมคักแท้ เอาว่ายังไงยึดกิน เอายึดกินนะครับบ่เป็นยึดเอาจ้วงมัดหัวเอาเตะซ้ายเข้าบักเอลแล้วเอาโลเล็กตามเข้าไป เอา เอาจดจดจองหาจังหวะนะครับเนาะเอายึดกินเตะขาเอาจ้วงมัดมาเอาจ้วงมัดขวาไปหนึ่งครั้งนั่นแหละ ตีขวามาหนึ่งครั้งแล้วเอาโดนเตะซ้ายเข้าบักเอล เอา เว้ยยึดกินบ่เป็นธรรมดาได้ครับเนี่ย จะธรรมดาเรือ ว้ายเมื่อนี้โลเล็กสิกลายเป็นคาซิโอแล้วเพิ่นว่าเอาแท่งเข้าซ้ายแล้วครับโลเล็กเอาว่าจังไดจับขาได้เตะขาโอ้ยหลุดออกมา เอาช่วงปลายยกแรกนะครับโลเล็กก็ยังเป็นไฟย่างเข้าหานะครับย่างสามขุมแล้ว เอาจะกินสวนเขา มาว่าจังไดล็อกมาตีเขาได้หนึ่งครั้ง
Rolex, der aggressive der beiden.
โอ้ยเอา สิปั๊มเขาละแอแล้วแน่ไปดมหำเขาเลยที่นี่ ว้ายหำบ่ได้ล่างเพิ่นว่าเอาว่าจังไดกรรมการให้สัญญาณชกต่อนะครับเนาะ เอาโลเล็กก็ยังคงเดินเข้าหาเหมือนเดิมเอาแท่งเข้าใส่โอ้ย ดังโปกเลยพี่น้องโอ้โห
Rolex, der seine Knie einsetzt,
แท่งเข้าว่าหัน ดังเสียเลยครับเอาแท่งเข้าหันโอ้ยดังตุ่มเลยเอา
Osman Yigit versucht das natürlich zu vermeiden.
เตะซ้ายไม่ถึกแล้วเอาว่ายังไงฟันศอกฟันศอกเอายึดกินเอาย่านแล้วย่านแล้วยึดกินเอาเริ่มถอยเอาแอแล้วเนี่ยเอาตกปอกรถว่าหัน โอ้ยลูกไหวบ่เนาะบัดนี้เอาหนักดากอู้หนักดากเหลือเกินเอา เอาเพียงยกแรกนั้นเอาปลายยกนะครับเนาะกำลังจะหมดยกเนี่ยเอาหมดยกแล้ว
Der leichte Vorteil für
เอาหมดยกแรกนะครับเนาะยึดกินโดน ชุดใหญ่ไม่ใส่เส้น
Rolex, würde ich sagen. Rolex Kanarasingh hat hier in dem knallerischen Teil der ersten Runde
ช่วงปลายยกว่างั้น ไว้แอละแน่น ล่ะพี่น้อง เอาเบิ้งภาพซ่านี่โอ
angegriffen. Er war auch der erfolgreichere.
้ยเขาลอยอีพออีแม่ควรแล้ว สยงเข้า มาแล้วเน็กเข้าเต็มๆที่ดูกซ่วง
Zu sehen dieser Kniekick.
บ่เป็นธรรมดาเด้ครับเขาลอยนี่เป็น แม่ไม้มวยไทย
Und führt dazu, dass die beiden zu Boden stürzten.
อีกชนิดหนึ่งแหละเนี่ย
Interessant ist, dass
จ้วงมัดไปก่อนหรือฟันศอก
Rolex Kanarasingh auch ganz ordentlich boxen kann.
เอากติกานี่ใช้ศอกได้เนี่ยจามศอก เข้าไปหนึ่งครั้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล่นตามเนี่ยโอ
Da kam der
้ยสยง เขาลอยใส่
gesprungene Kniekick nochmal.
จึกเลยนะครับพี่น้อง ป๊าด โถ
Er setzt auch den Ellbogen gut ein.
ดังไป ฮอดอำเภอพูนพินจังหวัดสุ
Das kommt für Thai sehr natürlich.
ราษฎร์พุ่น แล้ว มีบ่บุอำเภอพูนพิ น
In Europa ist das normalerweise
เอาละวางอันพักยกนะครับเนาะกำลังให้น้ำเขาน้ำกันอยู่วันต่อไป
europäisierten Thai-Boxen nicht zulässig.
เอาคนหาวี่วืบวืบมาแล้วพี่เลี้ยงเนาะครับเนาะอ๋อ
Für hier ist das eine Auseinandersetzung, die
ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะครับเนาะก็ขอ ให้ทุกคนมีแต่ความปลอดภัยในการ
ganz im
เดินทาง
Originalstil geführt wird.
เอาการขับขี่ยานพาหนะไม่ควรเกินร้อยหกสิบเนาะครับ เอา ว่าจังไดคือพักยกโดนแต่บุหือ พักยกโดนเหลือเกิน
Drei Thailänder sind wie gesagt nach Belfast gereist, um
<laughs> น้องไส้โรเบิร์ตแกน นอรสิงห์นะครับ
an dieser Kickboxing-Mania teilzunehmen.
เอาค่าคนรัดเคิงรัดกลางมาเบิงสีบ่หู มวยนี่แม่นไผมาเสืออีกแหละ เอาช่วงต้นต้นเนี่ยก็จะบอกชื่อมวยบอกวันชกนะครับนะถ้าใครรัดครึ่งรัดกลางมากะ บ่หูแล้วว่าชกอยู่ไส
Es ist das Super Bantamgewicht.
แล้วก็บ่หูทำว่าผู้ใดชกกับไผเนาะครับเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาน็อกกันด้วยลูกไหนนะครับเนาะถ้ารัดมาดูตอนชูมือเลย เอายกสองละขึ้นมาแล้วตีโอ้ยเอาเตะซ้ายเข้าดุกส่วงโอ้ยดังเพี้ยเลยพี่น้อง
Singh hat natürlich Reichweitenvorteile mit äh,
เอาถอยออกมาโอ้ยอู้พวกละโอ้ย เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วจ้วงมัดแล้วเตะซ้าย
Boxen hier und auch die Kicks nicht ganz ohne von Osman Yigin.
จ้วงมัดแล้วเอา เจอศอกสวนเจอศอกสวนโอ้โหยึดกินนะครับเนาะจะเอาคืนยกสองกันแล้ว ไว้เจอสวน
Guter Auftakt des äh, Belgiers.
ถอยแล้วครับโอ้ ยดังจึกอีกแล้ว เออ เออเอาเจอศอกเอาล่องเบิ้งแล้วโลเล็กนี่เป็นมวยเข่ามวยศอกนะครับมวยเตะเอา เอาง่ายๆออกอาวุธได้ครบ เครื่องวันเถอะ
Gutes Knie da. Das
ก้าวเข้าหาละศอกกันแหละ ศอกโอ้โห
fällt hervorragend da.
โอ้ยถึงแท่งละอีพ่อแม่จุกแล้วเฮ้ยว้ายคือตีกูคักแท้พะนะเอาเอาใจแห่แล้วจ้วงขึ้นแล้วสวนคืนแล้วนะเอา
Zweite nochmal. Und nochmal.
อุสมานยึดกินเอาไว้อย่างไรเอาถือเข้าขวาไปหนึ่งครั้งเอาเวียงมัดมาเวียงมัดมาสาวมัดเอา
Europäer konzentrieren sich meist zu sehr aufs Boxen.
เอาถอยแล้วพี่น้องถอยแล้วเอา โอ้โอ้ต้านไหวไม่ไหวต้านไหวไม่ไหวเอาอุสมาน เอายึดกินนะครับแล้วยึดกินต้านไหวโอ้โหโดนเข้าขนาดเอิร์ธอีพ่อแม่
Thailändischen Thai-Boxer, wirklich Thai-Boxer, aber enorm viel Männchen.
ดังปักหลดโอ้ ยดังตบลงโอ้ยเอาทั้งศอกทั้งเข่าโอ้ยขาขาขาเนี่ยฆ่าฆ่าฆ่าเนี่ยละ
Hervorragende Demonstration von Rolex
โอ้ยตีเขาตีเขาเอาล่องบ่ล่องกรรมการไม่ดูอาการเอาคนฆ่ากันคนตีกันคัก
Kanarasingh. Da der Ellbogen auch drin.
แล้ว คือบ่เบิ่งคือบ่ดูอาการกรรมการว้าย
Platzwunde bei
พบหมอพนัก กรรมการว่า
Osman Yigin.
อุ้ยโดนทุกขนาดอี พ่ออีแม่เอ้ย
Das sah nicht so aus, als ob er allzu viel
เอาว่าจังไดนายหมอพวกหมอขึ้นมาแล้วบุ้ยหมอไหม ว่ามัน แบ ดผิดแล้วรถ
entgegensetzen konnte. Rolex Kanarasingh war sehr, sehr überlegen.
เอา ว่ายังไง
Die erste Runde hat er gewonnen und die zweite Runde
เอากรรมการถามคุณหมอ
Hat er richtig schön
ว้าย สันแผลแตกแบบนี้สิชกต่อได้ไหมคุณ หมอพะนะ
den Kampf unter Kontrolle gebracht.
ชกไม่ได้พะนะคุณหมอว่า
Das war wahrscheinlich der Ellbogen, der diesen Platzwunde verursacht hat.
เอา ผลปรากฏว่าเนาะครับเนาะ
Und der Ringarzt bringt,
โลเล็ก แก่นนรสิงห์นักชกจากจังหวัดขอนแก่นเป็น
bricht den Kampf ab
ฝ่ายเอาชนะ
und verliert
ที เคโอ
Osman Yigit sein Weltmeistertitel, der
อุสมานยึดกินนักชกจาก
zurück nach Deutschland geht.
เบลเยียม เยี่ยมเยี่ยมนะ มาสิธรรมดา
Etwas unsportlich die Reaktion des Publikums.
เอาแพ้ ทีเค โอ นะครับเนาะถ้าแพ้ ที เค โอ ก็คือกรรมการจับแพ้ หรือยุติการชกโดยไม่มีการนับถึงสิบ ถ้านับสิบนี่เขาเรียกว่าแพ้ เค โอ เอาอีกอย่างว่าหัน ยึดกินโชว์พลังติฮะคือเห็นบิดแทบขึ้นมาโลด
Guter, schneller Kampf, guter Sieg von Rolex Tenorasi.
เอากรรมการก็ชูมือให้โลเล็กแก่นนรสิงห์นะครับเนาะเป็นฝ่าย เอาชนะ
Die Reise hat sich offensichtlich gelohnt.
ไป เอา ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยเวลาณเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ